สวัสดีครับป๋องนครลำปางเช่นเคยวันนี้ผมก็มีการแจ้งเตือนพยากรณ์อากาศทั่วไทยมีฝนกระหน่ำระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากทะเลคลื่นสูง2เมตรกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองถึง60%ของพื้นที่นั่นเองครับวันนี้ก็คือ 11 มิถุนายน 2567 กรมอุตุได้พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและประเทศลาวเข้าสู่ยอมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนั่นเองครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งโดยบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมซึ่งก็จะอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ มาดูทางด้านทะเลอันดามันกันบ้างตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนั่นเองครับมาดูที่ภาคเหนือกันเลยนะครับมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อย70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งก็คือเยอะนั่นเองครับ บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูที่ภาคกลางมีฝนฟ้ามากเช่นเดียวกัน70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าก็มากเช่นเดียวกัน70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2-3 เมตรตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนั่นเองครับเราก็มาดูกันที่กรุงเทพและปริมณฑลกันบ้างมีฝนฟ้ามากเช่นเดียวกัน60%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับนี่ก็คือพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้และก็ประจำวันนี้มีจังหวัดไหนบ้างที่จะได้รับฝนในครั้งนี้ผมก็บอกมาข้างต้นหมดแล้วนะครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวในครั้งต่อไปที่เราเจอกันนั่นเองครับขอบคุณมากครับ